สวัสดีครับโนริอี Channel ครับ
เย้
เย
วันนี้น้องโนริมาทำอะไร
้ มารีวิวป๊อปอิทครับ
ไหนเอามาโชว์หน่อยสิ ป๊อปอิท อยู่ไหน นี่ โอเค ป๊อปอิท นะ น้องโนริสั่งมาใช่ไหมกี่บาทเนี่ย
สี่สิบ
โอเค สี่สิบบาท งั้นเดี๋ยวเราไปแกะกันเล
ไป
ย รีบแกะสิ
เห็นข้างในว่ะ
ไหนมันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
ว้า
ว้าว
วเหมือนนืดนืดเลยอ่ะ
มันเป็นยังไงครับ
เฮ้ยเหมือนในคลิปเลยอ่ะ
หรอรีบไปดูคลิปมาใช่ไหม
ใช่เอ้าแกะไง
แกะได้ไหม ไหน เป็นไง แกะรีบแกะออกมาสิ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
แกะ
เขาเรียกว่าอะไร
ป๊อปอิท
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 นี่ อีกด้านนึงอะ โอเค มันเล่นยังไงอะคะ มันเล่นยังไงอะ
เรื่องนี้
มันช่วยอะไรเนี่ย ป๊อปอิท มันช่วยอะไรเนี่ย
กล้ามเนื้อมือ
จริงเหรอ ไหนพี่เป็นขอลองเล่นหน่อยหนูมีเสียงป๊อปป๊อปด้วย
หนูชอบมาก
หนูชอบมากเลยเหรอ
ก็ยุบลงไป
อืม ยุบลงไป พอหมดแล้วยังไงอ่ะ มันยังไงต่ออ่ะ
เราลีให้ดู
โอเค
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
โอเค โนริจะไปแล้วใช่ไหม
ใช่
อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ
โอเคครับ สำหรับใครที่อยากให้รีวิวอะไรก็
คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะคะ
โอเคครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย